สวัสดีครับ เอฟ ซี หลวงปู่หนูทุกท่าน วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังถึงเรื่อง สมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่หนูที่เราเล่นผิดวัดกันมานาน พระสมเด็จขาโต๊ะหรือพระสมเด็จฐานสิงห์เนื้อผงน้ำมันชุดนี้ จากเดิมที่ผมเข้าใจว่าเป็นพระของหลวงปู่หนู วันนี้ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วครับ สังเกตดูนะครับ รอยแตกทางด้านหลังขององค์หนุมานที่มีคนชอบสอนพวกเราว่ามันจะต้องมีรอยแตกอย่างนี้ถึงจะทันหลวงปู่หนูปลุกเสก จากรูปเป็นพระเนื้อผงน้ำมัน องค์ถัดมาเป็นเนื้อผงน้ำมันโรยพลอย มีแม้กระทั่งด้านหลังปิดจีวรนะครับ จากรูปจะเป็นสมเด็จพิมพ์รัศมี องค์นี้พิมพ์มาได้สวยงามทีเดียว สีสันจัดจ้านมาก องค์ถัดมาสีสันจัดกว่าองค์ที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารูปทรงยังไม่เป็นรูปรัศมี หรือจะเป็นแบบพื้นสีสดมีทาบสีทึบเราก็มี รวมทั้งบางครั้งจะทำเป็นสีออกสีดำ จากชุดความคิดเดิมที่ผมเคยเข้าใจว่าพระสมเด็จชุดนี้เป็นพระโรงงาน ออกสามวัด ประกอบด้วยหนึ่งคือเป็นพระของหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ผมเคยเห็นเช่าหากันถึงองค์ละ หนึ่งพัน บาทในเว็บจีพระ หากตีเป็นพระของหลวงปู่หนูก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท โดยประมาณ หมายถึงเนื้อผงน้ำมันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเนื้อสายรุ้งพิมพ์รัศมี อาจจะมีราคาถึงหลักพันได้เช่นกัน ส่วนอีกวัดหนึ่งที่เราเล่นหากันก็คือ เล่นหากันเป็นพระของหลวงพ่อคงวัดราหุลจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งถ้าหากว่าตีเป็นพระของหลวงพ่อคงเมื่อไหร่ ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นครับผม สาเหตุที่ทำให้เราคิดว่าพระพิมพ์นี้เป็นของหลวงปู่หนู มีสาเหตุอยู่ สองสาม อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นเพราะหนังสือพระหนังสือพิมพ์นี่แหละครับ เอาไปลงว่าพระรุ่นนี้เป็นพระของหลวงปู่หนู รวมทั้งในเว็บมาตรฐานอย่างเว็บจีพระหรือเว็บการันตีพระ ดอทคอม คอยดูนะครับ ได้มาทันทีเลยครับ สาม องค์ ผมขยายให้เห็นกันชัดๆนะครับ เชื่อหรือยังว่าเขาเล่นกันเป็นพระหลวงปู่หนูจริงๆ ข้ามไปอีกเว็บหนึ่งก็คือ ชื่อว่าเว็บพระเฉยๆ สถานการณ์ไม่แตกต่างครับ เล่นกันเป็นพระหลวงปู่หนูทั้งนั้น เรียกกันง่ายๆว่าถ้ามีสมเด็จพิมพ์นี้ออกมาแล้วก็เล่นเป็นหลวงปู่หนูประมาณ แปดถึงเก้า คนเลยทีเดียว จะมีเฉพาะบางคนเท่านั้นที่เล่นเป็นของหลวงพ่อคงวัดราหุลนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีใบการันตีพระบอกชัดเจนเลยว่าเป็นพระของหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลม ปี สองพั พันห้าร้อยสิบหก ถ่ายรูปประกอบอย่างสวยพร้อมองค์พระ แต่ด้วยข้อมูลใหม่ ผมจึงขอสรุปให้ฟังว่า พระสมเด็จขาโต๊ะพิมพ์นี้เป็นพระของหลวงพ่อคง วัดราหุล จังหวัดสิงห์บุรี อย่างไม่ต้องสงสัย จากรูปเราจะเห็นเลยว่าชื่อของรุ่นก็คือ รุ่นพุทโธอรหัง วัดราหุล วงเล็บคงนิมิต ตำบลพระงาม อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ด้วยเหตุว่ามีน้องชายท่านหนึ่ง เป็นสมาชิกอยู่ในชมรมเรานี่แหละครับ ได้ไปศึกษาและหาข้อมูลมาอย่างแจ่มชัด เอามาแชร์ให้ผมและเพื่อนสมาชิกได้ฟัง แต่ตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้คิดจะทำ YouTube ก็เลยเป็นข้อมูลที่อยู่ใน Facebook เฉยๆ ซึ่งสรุปได้ดังนี้ ข้อหนึ่งก็คือตัดหลวงพ่อกวยออกไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ได้ไปศึกษาแล้วผมได้พบว่า พระพิมพ์นี้ไม่มีในวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยอย่างแน่นอน ข้อสอง หากจะบอกว่าพระรุ่นนี้เป็นพระของวัดทุ่งแหลมจริงๆ เราก็น่าจะต้องบอกได้ว่าเป็นพระที่ออกปีไหน และมีชื่อรุ่นว่ารุ่นอะไร ผมโทรไปหาอาจารย์นิน ซึ่งอาจารย์นินท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งแหลมองค์ปัจจุบันนะครับ ท่านได้กรุณาให้ข้อมูลผมมาว่า พระรุ่นนี้หลวงปู่หนูนำมาแจกที่วัดประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บวกลบนะครับ ท่านบอกว่าประมาณปีสองกว่า โดยมีจำนวน หนึ่งร้อย กว่าองค์เท่านั้นเอง สรุปว่าไม่เกิน สองร้อย องค์ เข้าใจว่าท่านได้รับนิมนต์ไปปลุกเสก แต่ก็ไม่ได้มีบันทึกว่าท่านไปปลุกเสกที่วัดไหน พิธีอะไร โดยอาจารย์นินได้ย้ำให้ผมฟังว่า พระที่หลวงปู่หนูเอามาแจกจะมีขนาดองค์ที่ใหญ่กว่าที่เราเช่าหากันในปัจจุบัน ผิวพรรณจะมีความเก่า จะไม่ดูใหม่เหมือนพระที่เราเห็นกันทุกวันนี้ สุดท้ายก็คือสีจะมีสีออกนวลหน่อยนึงครับ ไม่ได้สีขาว ขนาดก็ไม่ใช่ สีก็ไม่ใช่ ผิวก็ไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็ให้ยอมรับกันได้แล้วนะครับว่าส่วนใหญ่เราเล่นพระที่ไม่ได้หลวงปู่หนูแจกให้ ข้อสามก็คือพระสมเด็จชุดนี้เป็นพระของหลวงพ่อคงวัดราหุลจังหวัดสิงห์บุรี ที่ได้นิมนต์หลวงปู่หนูไปปลุกเสกให้ครับ สาเหตุที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าน้องชายคนที่ว่าเนี่ยได้เอาข้อมูลมายืนยันให้ผมฟังว่าเขามีญาติได้ไปที่วัดราหุลและได้ไปเจอกับหลวงปู่หนูที่นั่น ทางญาติยังได้ขอให้หลวงปู่หนูสักองค์หนุมานเชิญธงรบให้ที่สีข้าง จากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ทำให้สรุปได้ว่า พระสมเด็จขาโต๊ะทุกแบบที่กล่าวมา เป็นพระของลูกศิษย์หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมเป็นผู้สร้างนะครับ สาเหตุเพราะว่ามี ดี เอ็น เอ ของวัดทุ่งแหลมเด่นชัดอยู่ในพระที่ท่านสร้าง แทบจะทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จขาโต๊ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันองค์หนุมานเชิญธงรบแบบยันนูน และหากว่าเป็นเหรียญเนื้อโลหะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระพุทธคล้ายๆเลยนะครับ กับพระผง ส่วนด้านหลังขอให้ทุกท่านพิจารณาดู จะเป็นรูปองค์หนุมานเชิญธงรบโดยเป็นลักษณะลายเส้น แม้แต่กระทั่งเหรียญหล่อพระโพธิสัตว์ของวัดราหุล ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระโพธิสัตว์ แต่ด้านหลังก็ยังเป็นรูปองค์หนุมานเชิญธงรบ เห็นแบบนี้แล้วใจผมยังไงยังไงก็ต้องคิดถึงวัดทุ่งแหลมของหลวงปู่หนูล่ะครับ ภาพประกอบทุกภาพที่ผมเอามาให้ท่านดูนี้สามารถหาดูได้จากอินเทอร์เน็ต จะยังไงผมก็ต้องขออนุญาตและให้เครดิตกับเจ้าของภาพทุกท่านที่ผมนำมาแสดงในวันนี้ และอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมต้องทำคลิป มาจากน้องแมนอดิศรนี่แหละครับ แกเพิ่งเข้ามาในชมรมได้ไม่นาน แล้วก็เพิ่งเช่าพระสมเด็จขาโต๊ะมา พอผมบอกความจริงเท่านั้น น้องแมนบอกว่าพี่โบ แล้วถ้าเกิดว่าพี่โบไม่ทำคลิปให้ผมแล้วเนี่ย เกิดสักวันเนี่ย ผมพาเพื่อนหลงทางไปด้วยแล้วพี่โบจะรับผิดชอบยังไงไหว อันนี้ผมก็แซวน้องเขาขำๆละครับ จริงๆน้องเขาไม่ได้พูดแบบนี้หรอก แต่ตัวผมขอพูดจากใจเลยนะครับ พระรุ่นนี้ถึงจะไม่ได้เป็นของหลวงปู่หนู แต่ก็เป็นของลูกศิษย์ท่าน ผมขอยืนยันเลยว่ายังไงยังไงผมก็เก็บ ครั้งหนึ่งในชีวิตผมก็เคยจัดกฐิน และเอาพระรุ่นนี้ล่ะครับ เนื้อผงน้ำมันเนี่ย ไปแจกให้กับผู้ที่ทำบุญ หนึ่งพัน บาท บอกเขาชัดเจนแล้วว่าเป็นพระของหลวงปู่หนู สงสัยต้องกลับไปแก้ข่าว แต่เพื่อนรู้ไหมครับว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งเนี่ยเอาไปแขวน รถของเขายางระเบิดชนเข้ากับเกาะกลางถนน แกบอกกับผมว่า เปิดลงประตูรถมาเหมือนกับจอดเองเลย ไม่มีกระทบกระเทือนอะไรใดๆทั้งสิ้น แกมาโม้ให้ฟังอยู่ที่บริษัท ไอ้ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยพระองค์นี้คุ้นๆ อ้าวเฮ้ยไอ้นี่มันพระที่ผมแจกให้แกนี่หว่า เพราะฉะนั้นให้ท่านสบายใจได้นะครับ ถึงอย่างไรนี่แขวนไปก็คุ้มครองตัวแน่นอน อยากจะบอกให้ทุกท่านรับทราบเพียงเท่านี้ล่ะครับ วันนี้ขอบคุณครับ